น้องเห็นสายหูบอพี่น้อง จนกว่าสิครับตลาดออกมาท้ายตลาดสายหู พอพันธุ์ไทยใดพี่น้องครับ <laughs> ไอ้ตัวนี้มันพยศพี่น้องครับสาย พอพันธุ์ โอ้ตัวนี้เล่านาเล่านาสิมีอายุเนาะ
ประมาณสามปี
สามปีกว่า
หาสี่ปีแล้ว
สายหูพี่น้องเด้อพี่น้องทางบ้านนครสวรรค์ที่ว่าให้ผมทายสายหูเนี่ยผมพอเลยพี่น้องครับสายหูหูยาวสองไม้บรรทัดกว่าแข้งขาบักใจพี่น้องครับแต่ว่าทายเครื่องบ่ได้พี่น้องเพราะว่า เอาเอาตัวผู้แต่ว่าจะขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงเนาะ ขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงไข่อ่อนโตดเลยพี่น้องครับ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันติดติดแดงนะทายเครื่องไป บอกดีอยู่สามปีกว่า
ให้
สายหูเท่าไหร่
สองพัน สามเก้าครับห้องสามเก้า
สามสิบเก้าห้องไว้เปิดราคาไว้สามสิบเก้าได้พี่น้องครับ
สามหมื่นเก้าพัน
สูงเมตรเจ็ดสิบเอ้ยหกสิบปลาย
หกสิบห้าบวก
หกสิบห้าบวกเนาะ โอ้ใจหนึ่งพี่น้องครับงัวท้ายหู ก็สิกลับบ้านนะพี่น้องพ่อพ่อก็เลยเอ้าเอาจะคลิปก่อน ตอนนั้นมันพยศนะ ใครดีองศาดีพี่น้องหางลามดินเด้อพี่น้องมึงเอา <laughs> เอาสูงสูงที่สวยเลย สามสิบเก้าห้องไว้ให้พี่น้องสมานต่อ เอาเบอร์มาเฮ้ย เรียกมา
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สามแปดหก
สามแปดหก
ห้าเก้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเก้าเจ็ดงัวทางไหน
งวดอำเภอเมืองศรีเกษครับ
ศรีสะเกษสายหูครับพี่น้องครับเบิ่งดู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  งามบองามบอพี่น้องครับเออตัวผู้พี่น้องพอพันเด้อ ไอ้คุณเอียงวะ อ่าน้องที่ว่าอยู่นครสวรรค์เด้อเอออ้าวผมทายเลยเด้อพี่น้องครับคันเห็นแล้วก็ทายให้นะ เออสายหูสวยๆ พูนสามปีกว่า นี่งามบองามบองามบอมั่วสายหูพี่น้องครับสามสิบเก้าต่อกันเอานะ เมื่อเมื่อกี้ก็ติดต่อเพิ่นเอาได้พี่น้องอย่าโทรหาช่องเด้ ห้ามโทรหาช่องเด็ดขาดเลยผมมารับสายเพราะโทรมาหลายแห่งเลย เอา